สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะวันนี้เราจะมาทำสครับผิวจากแตงกวานะคะจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกจากผิวนะคะและออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อป้องกันสิวและก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องภูพิกาลปูนด้วยเจ้า
เรามาลงมือทำกันเลยนะคะเริ่มจากขูดแตงกวากันก่อนค่ะใครจะสะดวกจะบดจะปั่นก็ได้นะคะวันนี้เราใช้ทั้งกากและก็น้ำแตงกวาเลยนะคะ ได้แล้วนะคะแตงกวาที่เราขูดไว้ค่ะแตงกวานะคะมีคุณสมบัติช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณได้อย่างดีเลยนะคะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและน้ำมันจากผิวค่ะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะช่วยลดเลือนจุดด่างดำค่ะช่วยลดการอักเสบของสิวและยังช่วยฆ่าเชื้อได้อีกด้วยนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะเป็นตัวสครับผิวค่ะจะใส่ลงไปประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะเลยนะคะวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปอีก1ช้อนชานะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวค่ะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นค่ะจึงช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะและยังป้องกันผิวจากแสง UV ได้อีกด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะทาสครับลงบนผิวค่ะจากนั้นเราก็นวดอย่างเบามือนะคะสัก 5-10 นาทีแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้นะคะอ่อนโยนค่ะสามารถทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะเพื่อให้ได้ผลดีนะคะควรทำอย่างเป็นประจำค่ะ ลองทำกันดูนะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ